สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งไก่ มาเบิ่งชีวิตของสัตว์จ้าตะกี้เล็กก็บ่ได้ฮักไก่ได้พอเลี้ยงแล้วก็ฮักเนาะจ้าเบิ่งดูเบิ่งดู มาจิกกินใบบักเขือเล็ก มันมาซอยลิใบจ้ะแล้วก็ก้มกินอันน้ำน้ำส้มควันไม้เล็กจิบอกว่าเล็กเฮ็ดไว้เอาไว้ฉีดเนาะจ้าเพราะว่าเล็กสิมาฉีดทุกๆสามถึงห้าวันเนาะ ก็คือยังฉีดบ่หมดนี่มันเป็น <laughs> ศัตรูโตฉกาจเลยจ้านี่มาเบิ่งนี่อยู่ในถังเนี่ยจ้าน้ำส้มควันไม้ที่เล็กใส่แล้วก็จะมาบอกว่าน้ำส้มควันไม้ที่เวลาเฮาจะเอ่อเอาฉีดพืชผักนะจ้าบ่เป็นอันตรายเลยเล็กลองแล้วก็คือหนึ่งคู่ถังนี่เนาะจ้าหนึ่งคู่ถังนี่ต่อหนึ่งฝา ของฝาน้ำส้มควันไม้เนาะจ้าเล็กเบิ่งเอ่อเล็กลงคลิปให้เบิ่งแล้วล่ะ เนาะ นี่ ไก่มันจะแบบว่า แข็งแรงนะจ๊ะมันว่ากินน้ำส้มควันไม้ก็คือมันบ่มีอันตรายอีหยังจ้ะ นี่ นะ เทิงแม่ไก่ลูกไก่ลูกไก่หกโตจ้ะ จับได้ อืมขี้ดื้อ ขี้ดื้อจ้ะ มันเย็นจ้ะบังดู อยู่ใต้ร่มไม้ อยู่ใต้ร่มไม้อันนี้กามี ใต้ร่มเอ่อกล้วยจ้ะ มาจิกกิน ใบบักเขือเล็ก เบิงเบิงออกว่าจ้าว่าตัวผู้ตัวแม่ ผู้ใดเซียนไก่นะเห็นว่าพี่โซมันสีดำๆละ ฮักไก่จ้า บางเทื่อเลยกะให้กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ว่าบอกเลยว่าไก่อ่าที่เล็กเลี้ยงมันบ่มีให้บ่มีไรน่ะจ้ะไรโตที่มันกัดคนน่ะคันๆน่ะบ่มีเด้เพราะว่าเล็กจับตลอดถ้าแบบว่าเฮาเหลียวบ่เห็นด้วยตาแต่ว่ามันจะต้องไต่นำแขนนำมือเฮาจังซี่นะจ้ะแล้วมันก็กัดเฮาสิคันแต่ว่าอันนี้บ่คันเด้ นี่จ้ะเบิ่งมันมากิน กินต้นไม้เล็กเดี๋ยวให้เบิ่ง กินน้ำส้มควันไม้เซ้ย ดู ฮักจ้ะฮักไก่เลี้ยงแล้วก็ฮัก อืมอืม งามดี <laughs> โอ้ยเมิดละ เมิดละใบบักเขือเล็กอ่ะ อืม มื้อนี้ปล่อยจ้ะบ่ได้ขังไว้ เพิ่นเย็นนะนี่จ้ะ รดน้ำต้นไม้แล้วดินก็ชุ่มดี ตีนเพิ่นก็เย็นโตเพิ่นก็เย็นตอนนี้อากาศร้อนคักจ้ะ อ่ะจิกบักพริกเล็กละ
คันอีหล่าคันเราไปฉีดมื้อนี้เพิ่นสิฉีดให้บ่ฮึ
ฮะ
ฉีดยาจ้ะ
ฉีดยา
บาดทะยัก
บาดทะยักอ่ะเหรอ
จ้ะเพิ่นสิมีประวัติอยู่เดะเนาะ
มีเฮาก็ไปที่โรงพยาบาลเลย ไปโรงพยาบาลเลยดีกว่าก็เลยไป
เอาบัตรบ่เอาบัตรไปนำบ่
จ้ะ เอาบัตรเอาบัตรไปบัตรประชาชนเราเขาสิเบิ่งรหัส
ประชาชนน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้เบิ่งจ้าท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนเด้อจ้ามาถ่ายไก่ให้เบิ่ง มันก็สิจิกบ่เบิดดอกเลยก็สิปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เนาะเพราะว่าอ่า ที่มาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าอ่าอยู่บ้านเลี้ยงไก่แม่นบ่เฮาก็เลยใส่แบบยาแบบ คือเฮาจะบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าแบบนี้นะจ้ะ ยาไล่แมลงที่มันมีอันตรายเพราะว่าเฮาก็มี สัตว์เนาะเขาก็สิกินนั่นกินนี่บ่เป็นหยังดอกจ้ามันก็บ่เสียหายหลายให้เขาได้กินน้ำปลูกให้เขาแบ่งให้เขากินน้ำจั่งซี้นะแล้วสัตว์ก็ต้องปลอดภัยสิ่งแวดล้อมปลอดภัยแล้วดินเฮาก็จะบ่ บ่เสียพร้อมเนาะจ้ะ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งจ้ะว่าถ้าบ้านผู้ใดเลี้ยงสัตว์ก็ใส่แบบเล็กนี่ล่ะจ้ะวิธีไล่แมลงเฮาปลูกบักเอ่อบักแตงบักถั่วจั่งซี้แฮ่งมีเพลี้ยหลายจ้ะบักถั่วน่ะเพลี้ยแฮ่งมากเฮาก็ใส่น้ำส้มควันไม้เด้อจ้ะ อ่าปราบแล้วก็ไล่แมลงเนาะจ้ะจ้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า แล้วมาเจอกัน คลิปหน้าสวัสดีจ้า